สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้มาพบกับดีเจคนหนุ่ม คนนี้จะมาพูดถึงบทความเกี่ยวกับเทคโนโลยี กับวาระการศึกษาแห่งชาติ ระบบการศึกษาของประเทศไทยได้มีความพยายามในการปฏิรูประบบการศึกษาของชาติ โดยเริ่มขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2542 จนกระทั่งปัจจุบัน จากศาสตราจารย์ดร.เกษม วัฒนชัย ท่านองคมนตรีได้กล่าวไว้โดยสรุปว่า การปฏิรูปการศึกษามิใช่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น หากแต่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก เพราะประเทศต่างๆล้วนตระหนักดีว่า ความเข้มแข็งและความมั่นคงของประเทศมาจากการพัฒนาศักยภาพคนในชาติ และจะพัฒนาคนจะต้องอาศัยระบบการศึกษาที่ครอบคลุม เข้มแข็ง มีคุณภาพ และโดยประชาชนมีส่วนร่วม นอกจากนี้นะครับ การปฏิรูปการศึกษาไทย ก็ยังได้กล่าวถึงความรู้และเทคโนโลยี กล่าวคือมนุษย์สร้างความรู้จากประสบการณ์ตรง และจากการลองถูกลองผิด ทั้งนี้โดยปัจเจกบุคคล โดยกลุ่มหรือโดยชุมชน จนเกิดเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งฝ่ายตะวันตกและฝ่ายตะวันออก โดยมนุษย์ได้นำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์วิจัยปรากฏการณ์หรือประสบการณ์ หรือพื้นความรู้เดิมจนเกิดเป็นศาสตร์สาขาต่างๆ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้ทำให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นทางตะวันตกได้รับการพิสูจน์วิจัยจนกลายเป็นศาสตร์สากล แพร่หลายและยอมรับกันทั่วไป หากชาวตะวันออกจะได้นำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์วิจัยภูมิปัญญาท้องถิ่นฝ่ายตนบ้าง ก็เชื่อว่าจะเกิดศาสตร์และความรู้เชิงกลได้เช่นเดียวกัน ดังที่ได้กระทำมาบ้างแล้วในบางประเทศ มนุษย์นำความรู้มาใช้งาน เทคโนโลยีคือวิธีหรือรูปแบบของการประยุกต์ความรู้ เพื่อนำมาทำงานให้มนุษย์ หากต้องการจะเพิ่มพูนความรู้ใหม่ๆในสังคม สังคมนั้นจะต้องจัดการศึกษาและฝึกอบรมให้ทุนความรู้มีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อทุน ความรู้มีมาก โอกาสที่คนในสังคม คนในชาตินั้นจะสร้างความรู้ใหม่ก็มีมากขึ้น ตามไปด้วยส่วนการสร้างเทคโนโลยี ต้องอาศัยฐานความรู้ที่มากและรอบด้าน รวมทั้งต้องทำให้คนในสังคมคิดเป็น คือมีจินตนาการและมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เมื่อเป็นเช่นนี้จะทำให้คนในสังคมยิ่งรู้วิธีประยุกต์ความรู้ คือพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ สร้างนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง และหลากหลายระบบการศึกษา จึงจำเป็นต้องวางแผนเพื่อให้โอกาสและเพื่อลงทุนทางการศึกษาให้กว้างขวางที่สุด ในขณะเดียวกัน ก็ต้องปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และคิดเป็น และในที่สุดต้องเน้นการอบรมทางศาสนาและศีลธรรม เพื่อให้เขามีคุณธรรมและคิดดี ด้วยเป้าหมายของการแสวงหาสรรสร้างและเผยแพร่ความรู้และเทคโนโลยี จึงเป็นไปเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชน ประโยชน์และการพึ่งตนเองทางเศรษฐกิจ อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ ภายใต้อิทธิพลและผลกระทบของกระแสโลกาวิวัฒน์และระบบเศรษฐกิจทุนนิยมเสรี ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆไปทั่วโลกการคมนาคมและการสื่อสาร โดยเฉพาะเทคโนโลยีสารสนเทศได้พัฒนาจนถึงขั้นที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิธีเรียนรู้และวิธีดำรงชีวิตของประชาชนในหลายประเทศ ขณะนี้กำลังเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของประชาชนในอีกหลายๆประเทศ ระบบการศึกษาไทยต้องปรับตัวอย่างมาก เพื่อรับภาระในการใช้ระบบสารสนเทศ เพื่อกระจายโอกาสทางการศึกษาไปยังชนบทและไปยังผู้ด้อยโอกาสในปัจจุบันอย่างเร่งด่วน ประเทศไทยได้ผ่านการปฏิรูปการศึกษาครั้งใหญ่มาแล้ว โดยพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ปัจจัยที่ผลักดันให้เกิดการปฏิรูปในครั้งนั้น มีทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในประเทศ รวมทั้งสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์ท่าน ในภาวะปัจจุบันประเทศของเรากำลังอยู่ในช่วงของการปฏิรูปการศึกษาครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ภายใต้กระแสการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย ทั้งภายนอกและภายในประเทศ ดังนั้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศคงไม่ใช่แค่การทุ่มเททรัพยากรที่มุ่งตรงไปยังผู้เรียนเท่านั้น หากแต่คงต้องมองถึงการพัฒนาทั้งระบบตั้งแต่ นโยบายของประเทศ หน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแลด้านการศึกษา สถานศึกษาซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาทุกๆฝ่าย และ หาก ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องกราบประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณบทความจากวิชาการ .com และข้อมูลเทคโนโลยีการถ่ายทอดของบริษัท ปูนซีเมนต์ไทยจำกัด จาก นิตยสาร อีเวอร์ สวัสดีครับ